อะทำ อะทำ ลองทำดู ลองทำดู ลองดู ลองดูดิ อะดูน้ำ ดูน้ำ
อืม อืมอืมอืม อืมไม่สบาย หนูไม่สบายอะลูก โอ้หนูไม่สบายหนูไอใช่ไหม ไอนะคะ แล้วก็มีเพราะว่าเขาไอแล้วเขาเป็นเสลดแล้วด้วยความที่เป็นเด็กน้อย เขาไม่สามารถที่จะขากเสลดออกมาได้ก็เลยทำให้เขากลืนลงท้อง แล้วก็ติดเชื้อเป็นที่เรียบร้อย เออ คนที่เหนื่อยก็คือเราก็ไม่ได้นอน ลูกเนาะลูก แล้วก็สงสารแล้วก็ไอ มันก็มีอ้วก ช่วงนี้ต้องงดอาบน้ำมาเช็ดตัว เอาอะไรเอาอะไรเอาน้ำเหรอลูก อ่ะเอาน้ำ อากาศก็ที่นี่ก็ ดูพยากรณ์อากาศอีกเจ็ดวันก็ฝนตกอีกทั้งเจ็ดวันเลยนะเนี่ยใช่ไหมลูก อ้าว ทำไมถึงโยนไปแบบนั้น นิสัยไม่ดีนะเราอ่ะ เหรอ นิสัยไม่ดีเหรอลูก แน่แล้วโยนไปทำไมโยนไปแล้วมองอีก ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะขวบนึงแล้วนะคะ เออแป๊บเดียวเลี้ยงกันมาได้นะ ขวบหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว จะดีจะร้ายก็ลูกชายแม่เหมือนเดิมอ่ะสวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับ โอ้ยคือเก่งแท้ สวัสดีครับ เอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรครับ นี่ยังไม่รู้เลยจะกินอะไร เอ้ยเหนื่อยจังเลย เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขที่สุดในโลก น้องภูมิ ไหนแม่ดูซิอะไรติด อ่า ที่แผลที่ตามีคนถามเข้ามา ไอ เล็บก็คือตัดเล็บไม่ทัน ไม่ใช่ว่าตัดไม่ทันหรอก ก็คือไม่ตัดให้ลูกนั่นแหละ <laughs> เออใช่ไหมลูก แล้วเล็บยาวแล้วก็ไปข่วนนะดีนะตาไม่บอด แต่ว่าพอหลังจากจริงๆกะจะตัดตอนเช้า นั่นแหละค่ะ ตัดตอนเช้าแล้วทีนี้ก็เลย ตื่นเช้ามาก็เลยเลือดสาดอยู่ที่ลูกตาก็เลยอ้าวช้าไป อืม คนเก่ง ครับ สถานการณ์ก็ปกติดีนะคะตอนนี้ แล้วก็โดนยุงกัดเป็นที่เรียบร้อยนะอะไรเนี่ย โอ้ย เพิ่งจะเห็น เดี๋ยวแม่ไปเอาไอ้นี่ก่อน กินยาไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะสักพักน่าจะนอน อย่าทำ ครับ คนเก่งใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวจัดการน้องก่อนนะคะวันนี้ นั่นแหละจัดการนั่นแหละ แม่ว่าจัด นั่นแหละ ก็จะกำลังจ้ออยากคุย ก็อยู่กับแม่สองคนเนาะ เนาะลูกเนาะ บางทีแม่เหนื่อยแม่ก็ต้องไม่ไหวก็ต้องไหว ทำไงได้อะลูก มันเกิดมาแล้วอะ โอ้ยหอมหอม โอ้ยหอม <laughs> เอาไปทิ้งตรงไหนเนี่ย <laughs> แม่จะเอาไปทิ้งตรงไหนลูก
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't.